ทุกคนมีเวลา ห้า นาทีใช่ไหมคะ จิ๊บเริ่มจับเวลาแล้วนะ ห้า นาทีวันนี้เราจะมาฝึกท่าโยคะพื้นฐานกัน ไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็สามารถฝึกได้ค่ะ เห็นหลายๆคนชอบพูดว่าไม่มีเวลา จิ๊บขอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจาก นั่งขัดสมาธิค่ะ นั่งขัดสมาธิแล้วชูแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอามือจับที่เข่าค่ะ หายใจเข้าค่ะ พอหายใจออกปุ๊บเราจะโก่งหลัง เอนตัวไปข้างหลังแล้วงอข้อศอกยกเข่าขึ้นมา พอเข่ายกขึ้นมาแล้วไหนยืดหลังตรงสิคะ ยืดหลังตรงแล้วยืดแขนไปข้างหน้าค่ะ เวลาที่เรายืดแขนไปข้างหน้าเนี่ยให้ยกหน้าอกขึ้นนะคะ แต่ว่าดันหัวไหล่ลง เข่ายกขึ้นมาแบบนี้เราก็ได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องแบบน้อยๆแล้ว อีกสามลมหายใจนะคะ สอง หนึ่งดีค่ะ เอนตัวไปข้างหลังอีกสักหน่อย แล้วแปะเท้ามาข้างหน้าค่ะ เท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพกเกร็งหน้าท้องค้างไว้ก่อนสามแป๊บเดียว สอง หนึ่งดีมากค่ะ เอามือวางข้างหลัง เอาเข่าขวาไปทางขวา เท้าซ้ายไปทางซ้าย เอาเท้ากับเข่าเนี่ยเข้ามาใกล้กัน แต่ว่าไม่ได้แตะกันนะคะ เท้าซ้ายเก็บเข้ามาเลยค่ะ แขนชูขึ้นหายใจเข้า ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องอีกสักหน่อย แขนซ้ายไปข้างหน้า แขนขวาไปข้างหลังค่ะ แขนกางออกแล้วหันตัวไปทางขวา หันมองที่มือข้างขวาเลย เกร็งหน้าท้องเนาะ ใช้กล้ามเนื้อรอบลำตัวช่วยบิดค่ะ อีกสองลมหายใจนะ สุดท้าย อ่า ไฟเป็นอะไร มือซ้ายจับเข่าค่ะ มือขวาวางข้างหลัง พอมีมือช่วยเราจะบิดได้เยอะขึ้นนะคะ ใช้มือดัน แล้วบิดตัวไปหันขวาเลย เวลาที่เราบิดลึกขึ้นเนี่ย ก็จะรู้สึกไปถึงเอวเลยใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกที่หัวไหล่ด้วย อีกสองลมหายใจ สุดท้าย ท่านี้จะยืดตัวข้างๆกันนะคะ แขนขวาชูขึ้นค่ะ หายใจเข้า เอนตัวไปทางซ้ายค่ะ ดึงหัวไหล่ซ้ายมาหาเข่าซ้าย แขนขวาจะยืดตรงแบบนี้ หรือว่าจะงอข้อศอก เอามือวางด้านหลังของศีรษะก็ได้นะคะ บิดข้อศอกขึ้น มองกังวลที่เพดานได้เลย อีกสามลมหายใจนะ สอง หนึ่ง ยกตัวขึ้นมา เหลือสองนาทีค่ะ มือวางข้างหลังค่ะ เอนตัวไปนะคะ แล้วก็แปะเท้ามาข้างหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกงอข้อศอก พร้อมแล้วยืดแขนขวาไป พร้อมแล้วยืดแขนซ้ายไป ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะ สาม หลังตรง สอง หนึ่ง นั่งพับเพียบอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เอาเข่าไปทางซ้าย ขยับเท้าขวาเข้ามาใกล้ๆ ขยับเท้าซ้ายเข้ามาใกล้ๆเข่า แขนชูขึ้นหายใจเข้า ยืดแขนขวาไปค่ะ แขนซ้ายไปข้างหลังหันตัวไปมองที่มือข้างซ้ายค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง มือขวาจับเข่ามือซ้ายวางข้างหลังแล้วก็บิดให้ลึกขึ้นค่ะ เราได้ยืดตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นมาถึงหลังไหล่แล้วก็คอด้วยอีกต่างหาก อีกลมหายใจหนึ่ง อ่า ทีนี้แขนซ้ายชูขึ้นมานะคะ ยืดหลังหายใจเข้า เอนตัวมาขวาค่ะ หายใจออก แขนซ้ายจะตรงก็ได้ จะงอก็ได้ให้เลือกเลยค่ะ ที่สำคัญเราบิดหน้าอกขึ้นไปหาเพดานนะ บิดข้อศอกขึ้นไปหาเพดานค่ะ อีกสามลมหายใจ สอง หนึ่ง โอเค เรายกตัวขึ้นมามือวางข้างหลังค่ะ คราวนี้เรากางเข่าออกฝ่าเท้าประกบกันค่ะ มือจับเท้าหายใจเข้ายืดหลัง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายเอนตัวมาข้างหน้าค่ะ เดินมือไปให้ไกลดึงหน้าอกลงมาดึงหน้าผากลงมาค้างไว้ตรงนี้ค่ะ สาม สอง สุดท้าย <laughs> พอดีเป๊ะเลย ค่อยๆยกตัวขึ้นมาเดินมือกลับมา แล้วก็นั่งขัดสมาธิสบายๆค่ะ เป็นยังไงคะ ห้า นาทีในวันนี้กับท่าโยคะง่ายๆ ก็รู้สึกว่าได้ยืดเหมือนกันใช่ไหม ถ้ามีเวลาอีกก็ไปเลือกคลิปอื่นฝึกต่อได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเจอกันใหม่ ใครฝึกตามแล้วคอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างได้ไหมคะ ว่าฝึกแล้วเป็นยังไง เพื่อนๆจะได้อ่านเพื่อนๆจะได้เข้ามาฝึกตามด้วยกัน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันหลังจิ๊บมาชวนฝึกโยคะใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ